ฝนตกหนักมากค่ะ เดี๋ยวจะมาปิดไฟบ้านนี้ซะหน่อย ไปลูก ไปครับ เอาข้าวมาให้แมวกินแล้วค่ะ วันนี้ฝนตก แมววิ่งเข้าบ้านกันใหญ่เลย เอาข้าวมาให้แมวกินเดี๋ยวจะมาปิดไฟค่ะ เขานั่งเล่นกันอยู่ เดี๋ยวเดินไปดูในครัวก่อนนะคะ ว่ากินข้าวกันหรือยัง เมื่อกี้แม่เพิ่งเอาข้าวมาให้กิน โอ้โห สามแม่ลูกค่ะนี่ นอนกันอยู่ค่ะ แม่เปิดแอร์ให้ด้วยอะค่ะ นี่เปิดแอร์ให้ด้วยหนาวเลยไหมนั่น มานั่งดูเด็กๆกันนะคะ ว่าเวลาเขาเข้าอยู่ในบ้านแล้วเขาทำอะไรกัน แม่ดูข้าวจะกินกันหมดไหม กินข้าวกันอิ่มแล้วค่ะ นั่งหลับกันแล้วน่ะ ตัวซ้ายนี่ชื่อเจ้าสามค่ะ ตัวกลางนี่ ชื่อนางแม่ส้ม ตัวขวาสุดนี่ชื่อเจ้าหนึ่งค่ะ ฝนก็ตกหนักเลยวันนี้ นั่งหลับตาปีกันแล้วค่ะ ง่วง ให้ดูข้างนอกนะคะ ฝนตกหนักมาก วันนี้แมวเข้าบ้านกันไวค่ะ เข้าตั้งแต่ ไม่ถึง5 โมงก็เข้ากันแล้ว มาดูเด็กๆเขานอนกัน เดี๋ยวพาไปดูในครัวนะคะ ว่ากินข้าวกันหรือยัง เมื่อสักพักเอาข้าวมาให้กินแล้วค่ะ เดี๋ยวดูซิว่ากินอะไรกันบ้างวันนี้ ก็จะมีเปียกค่ะ แล้วก็มีอาหารเม็ด มีปูอัด เขายังกินไม่หมดค่ะตอนนี้ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆเล็มเอาอะค่ะ โอเค ห้องน้ำนี้แม่ก็จะเปิดไว้ทั้งคืนนะคะ ไว้ให้แมวเขา เข้าไปเที่ยวเข้าไปเล่นกันได้ค่ะในห้องน้ำ เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟ ไปนั่งดูแมวกันค่ะว่าเขาทำอะไรกัน เวลาเนี้ยค่ะ หลับกันสบายเลยค่ะดู อันนี้ก็เป็นที่นอนของเขาค่ะ ถ้าเขาหนาวเขาจะมาแอบนอนตรงนี้ มีผ้าก็มาปูให้ใหม่ ซักให้ใหม่ค่ะผ้า กล่องนี้ก็เล่นกัน ขาดหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ เวลานี้จะเป็นสภาพนี้ค่ะ สามแม่ลูกค่ะ ดูเขานอนกันสบายสบาย กล่องนี่โอ้โหเยอะจริงๆต้องนอนติดกันด้วยนะลูก เดี๋ยวเรา ลองดูเขานอนกันนะคะ หลับกันปุ๋ยเลยค่ะ นี่แปลว่าวันนี้ง่วงมากนะคะเนี่ย ปกติเขาจะยังไม่ค่อยนอนหรอกค่ะ ป่านนี้จะวิ่งกันให้คึกเลยค่ะ วันนี้นอนกันสลบเลย หลับกันเงียบแล้วค่ะ อันนี้คือมาเดี๋ยวจะมาปิดไฟให้เขานอนกันนะคะ หลับปุ๋ยเลย ข้างนอกฝนตกหนักมากเลยค่ะ เพิ่งลองหัดไลฟ์ค่ะ ยังงงๆอยู่เลยค่ะเนี่ย หลับกันสนิทจริงๆค่ะ ปกตินะจะต้องวิ่งซนกันแล้วป่านนี้ วันนี้ไม่อยากวิ่งกันเลย สามง่วงเหรอลูกตาปือเลยครับ โอ้โห ผมจะนอนแม่ก็ยังจะมากวนพวกผมอีก ไม่ไหวแล้วค่ะดูสภาพแต่ละคน ง่วงมาก สวัสดีนะคะคุณโทนี่ วันนี้เป็นคนเรียบร้อยมากค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าอากาศดีด้วย หลับสนิทเลย เดี๋ยวให้ดูฝนข้างนอกนะคะ ยังไม่มีทีท่าจะหยุดเลยค่ะ ตกหนักมาก ดูกล่องสิคะ ดูกล่อง กล่องพวกผม มีเพิ่มตลอดค่ะกลับบ้างแคะบ้างตลอด แต่ถ้าเอาผ้าปูอย่างนี้เขาก็ไม่ชอบนะคะเขาจะไม่นอนเลย เขาไม่ชอบนอนแบบที่มีผ้าปูค่ะ โอ้โห หลับสนิทจริงๆเลย เดี๋ยวก็จะปิดไฟแล้วก็จะปล่อยให้เขานอนกันแล้วค่ะวันนี้ เขาคงจะยังไม่เล่นกันหรอกเพราะว่า ง่วงมากๆสามแสบง่วงมากๆค่ะ พี่แพรอยู่บ้านโน้นค่ะเขาจะนอนกับแม่บ้านโน้นตัว สีลายสลิดสีเทาอะค่ะอันนี้เขาจะเป็นแม่ลูกกัน เขาก็จะอยู่บ้านนี้ พี่แพรจะอยู่กับแม่บ้านโน้น หลับกันหมดเลย โอเคนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณเท่านี้นะคะ จะให้ดูชีวิตของ ครอบครัวแม่ส้มค่ะว่า หลังจากที่เขาเข้าบ้านแล้วเขาทำอะไรกันบ้าง เขาก็จะกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวก็นอนเล่นพักผ่อน ปกติจะต้องวิ่งกวดกันไปกวดกันมาค่ะ วันนี้ดูจากอากาศแล้วมันน่านอนมากกว่า ดูเขาเล่นกล่องกัน ทำเป็นบ้านให้ก็เล่นกันกล่องแตกไปแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ก็จะกลับแล้ว สามครับ แม่จะกลับบ้านแล้วนะลูก นอนกันไปนะ นอนแล้วค่ะ แม่ก็ยังจะเปิดแอร์ให้ด้วยดู กลัวจะร้อน สามแม่ไปแล้วนะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะคะ หาทางปิดก่อน